สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ มาดูอาชีพหนึ่งค่ะ นั่นคืออาชีพขายเมี่ยงคำนะคะ การทำก็ไม่ยากเพียงแต่รู้ส่วนประกอบ แล้วก็เงินลงทุนก็ไม่มากด้วย ถ้าคุณสนใจในอาชีพนี้ไปชมกันเลยค่ะ
อาชีพขายเมี่ยงคำนี่มันก็ดีนะ พูดถึงตามหลักอะนะ มันก็ไปได้ดีอะ หน้าฝนมันได้ดีกว่านี้ แบบว่ามันขายคล่องหน่อย แบบว่าใบมันมีนะ อ่าใบชะพูมีแล้วก็ถูก
ก็คือว่า เราถนัดทางนี้อะเราคิดว่าเราชอบเพราะว่าทางนี้การขายเมี่ยงเนี่ย ถึงงานจะจุกจิกแต่แล้วก็แบบถนัด เราชอบมากเลยการขายเมี่ยงคำ <laughs>
ส่วนประกอบเมี่ยงคำได้แก่ใบชะพลู หอมแดง ขิง มะนาว มะพร้าวคั่ว ถั่วลิสงคั่ว กุ้งแห้ง และน้ำเมี่ยง สำหรับการทำน้ำเมี่ยงนะคะ ก็จะนำน้ำตาลปี๊บ สาม กิโลกรัม แปะแซ หนึ่ง กิโลกรัม กะปิ ครึ่งกิโลกรัม น้ำสองถ้วย นำมาเคี่ยวรวมกันจนส่วนผสมเหนียวข้นจึงยกลง
การห่อเมี่ยงคำเหรอคะก็ใส่ขิงใส่มะนาวใส่หอมหอมหอมแดง แล้วใส่ถั่วลิสง ใส่มะพร้าวที่เราตากแดดแห้งแล้วมาคั่ว แล้วใส่น้ำเนี่ยน้ำน้ำเชื่อมเนี่ยนะน้ำจิ้มเนี่ย ไอการห่อเนี่ยไม่ยากหรอกแต่ถ้าคนห่อไม่เป็นก็จะห่อไม่จะห่อแตกเลยจะไม่เป็นทรงแบบนี้นะ
ลักษณะเมี่ยงคำที่ทำขายจะมีแบบเป็นชุดชุดละ สิบห้า บาท และเมี่ยงคำแบบเสียบไม้ชุดละ ยี่สิบ บาท การลงทุนสำหรับหาบก็ประมาณ เก้าร้อย บาท สำหรับการลงทุนต่อวันก็ประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ
แต่ละวันนี้มันก็ต้องเกียมหอมเกียมขิง เราถ้าคั่วถั่วเองเราก็ต้องนั่นทำเอง ทุกอย่างแล้วมะพงมะพร้าวอะไรเราต้องเกียมหมด
ถ้าเราจะทำครั้งแรกเลยอ่ะเราต้องทดลองคือเอาแต่น้อยก่อน แล้วขายในแบบขาย ที่คนชุมชนเยอะ
คุณผู้ชมที่รักคะเมี่ยงคำสมัยนี้นะคะก็มีวิวัฒนาการคือว่าเขาห่อให้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะสมัยก่อนจะทานก็จะต้องมานั่งห่อกันเองเสียเวลานะคะ อย่างนี้เป็นแท่งก็เพียง ห้า บาทเท่านั้น ถ้าคุณสนใจในอาชีพนี้จริงๆนะคะและอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อขอมาได้ค่ะ ที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพจำกัดนะคะ วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ